สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้นค่ะปิยนุชแป้นน้อยค่ะ
ปิยนุชแป้นน้อยทำไมชื่อเล่นก็ชื่อแป้นอีกนามสกุลก็แป้นอีกคะ <laughs> ถามอย่างนี้อย่าตบกันนะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวเรียบร้อยไหนดูซิปิยนุชแป้นน้อย ค่ะ ก็ วันนั้นเชียร์จนแบบว่าพี่ถ่ายเป็นเลือดเลยนะ
จริงเหรอคะ
ขมิบตูดสุดฤทธิ์
<laughs> นักกีฬาก็จะเป็นลมค่ะ
นักกีฬาก็จะเป็นลมนักวอลเลย์บอลหญิงค่ะทีมชาติไทยแชมป์เอเชียนะคะ
ค่ะ
ค่ะคนไหนทำผมไม่สวยตบเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็ ขอขอบคุณนะที่เดี๋ยวรู้จักร้านได้ยังไงคะ
ก็มีพี่ปลื้มจิตค่ะแนะนำมาด้วยค่ะ
พี่ปลื้มจิตเขาชื่อเล่นชื่อ
ใช่ พี่หน่องค่ะ
พี่หน่องนะคะ ถามนิดนึงค่ะพี่หน่องเนี่ย มีแฟนคลับส่วนมากเป็นกลุ่มไหนกลุ่มทอมหรือว่ากลุ่มผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้หญิงเยอะมากค่ะ
ผู้หญิงมาชอบเขาเหรอคะ แต่พี่หน่องก็เป็นผู้หญิงนะ
<laughs>
งงพี่งงอ่ะเหรอ
ใช่เหรอคะ
เอางี้เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องแป้นมาทำสีผม
เมาเมา ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณมากแล้วก็ยังไงเอาฝากคน follow IG หน่อยสิอินสตาแกรมน้องแป้นอะไรนะเปิดให้ดูเร็ว ให้น้องให้เด็กๆ follow เพิ่มอาจจะถึงล้านนะครับไปแข่งกับอ้ำพัชราภา
<laughs>
นิดนึงเดี๋ยวได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก่อน เดี๋ยว อันนี้นะคะเพื่อนๆชื่อ PLAWANN2 อ่านว่าอะไรอ่ะ
ปาวานค่ะ
ปาวาน2ปาวาน2นะคะ
ใช่ค่ะ
80,000 กว่าละ ให้น้องๆไป follow พี่แป้นนะให้กำลังใจนะแล้วก็
ค่ะ
จะมีแข่งอีกไหมคะ
ก็มีเดือนตุลานะคะที่ญี่ปุ่นถ่ายทอดช่องเจ็ดอย่าลืมเชียร์กันด้วยนะคะ
เฮ้ยเดือนตุลานี้เดือนอะไรกันยา
เอ้ยเดือนพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกามีพี่ญี่ปุ่นไปแข่งกับคนเดิมอีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้ายไปแข่งอะไรรอบนี้
World Grand Championship ค่ะ
ค่ะ World Grand Championship นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ซ้อมชุดใหญ่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้เดินสายตลอดค่ะ
ค่ะ อย่ามัวแต่ออกรายการเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตบมาเดี๋ยวไปที่นู่นไปแพ้เขานะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเอาตอนที่สีผมเสร็จนะน้องแป้น
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ